ว มึงอย่ามามั่วนะนายนุ้ยนะ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย กูทนไม่ได้นะ มึงมาหยอกวันนี้ กูบอกกี่ครั้งแล้ว กูไม่ชอบ กูขี้โมโห กูทนไม่ได้ เห็นโทรทัศน์ก็บอกว่าสีทนได้ ใครแล้วสีทนไม่ได้ สีไม่รักเพื่อนแล้ว สีจ๋า สวยอย่างนั้น มึงเล่นกระดาษ แต่กูยิงตายกูเปล่าไว้ รำคาญนักหนา มาเลย ถ้าว่าเป็นพระกูไม่ต้องแต่งมึงนะ หาเลย คนพันนี้ไม่หรอย รักแหว ด่าเซ็นเซอร์ออกทีวีกู กูเคยเขียนนะ ว่าบ้า กันจำไว้นะ ดูสินะ กันจำไว้เลย ว่าโบสถ์หลังใหม่ไม่กี่วันเสร็จ บอกก็ดีตอนป้าป้าลุย น้อย ธรรมดาร้อย สักจิตนี่เคยปล่อยโบสถ์ตั้งร้างอยู่นะ ก็ทำให้เป็น ผมนักเลงแล้ว ไปก่อน ผ่อนไป ได้ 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 อาจารย์ครับ อาจารย์เอาไว้เลยครับนะ ผมไม่กระตินเลย อาจารย์นะ ไว้ก่อนอาจารย์นะ ผมได้เลย ไม่ปลอดภัย ผมก็ตูด แต่ในนู่นเลยอาจารย์นะ มาหรือไม่คนละคนกัน เราคิดไปได้คนพระ ของตื่นนั้นฉันอยู่ในยาม ไปนะ ก็อย่างนั้นนะ พอพูดเครื่องติดไม่หยุด ฮัลโหล ฮะ ใครอะโยม ฮะ อยู่วัด อยู่วัด ฮะ ฮะ อ๋อ คอยไหนอะ อ๋อ อ๋อ ในห้าง อ๋อ เพื่อโยม บุญพระ อ๋อ ฮะ ทำไร อ๋อ สวดศพ แล้วก็ตายแล้วโยม อ๋อ ไม่ตายเลย แกบุญไปน้อย ฮะ ตายแล้ว คำแลดีกว่าที่ ถ้าลมยังไม่ตายเนี่ย แม่เอ้ย จ้าพุทโธ ช่วยอาจารย์ ติดนิ้วตายแล้ว นิ้วน้อยติดช่วยแป๊กที่ดี แม่เอ้ยแม่ ตายว่าได้อะโยม พลัดหลังตาย ตายหายนี่นะ อ๋อ อ๋อ เออ บุญไปสวดต่อได้ก็ ต่อได้นะ ฮะ วันที่ 30 เดือนไหน เดือนมกรานี้เหรอ ฮะ ฮะ ไม่รู้ว่างไหมแต่โยม ไม่รู้ว่างไหม แล้วโยมไม่ตรงต่อไปโยมคอย อ้าว 300 เท่านั้นแหละ นายห้างไว้ 300 เท่านั้นแหละ อ๋อ ไม่ไกล ได้นะ เลยถ้าโยมว่างไงเคยช่วยเอามัดจำมาให้ที่วัดสัก 50 บาทที่โยม อ้าว มัดจำกันนะ วันที่ 29 ไม่ว่างพอดี เลี้ยงปีใหม่ที่วัด พอดีเด็กชมนู้ตรวจหมาก ไม่ว่าง ถึงย้อนมาเลี้ยงย้อนหลังวันที่นี้ 29 มกรา ที่วัดรับเวียนครกไว้แล้วเนี่ย พระจับของขวัญกัน ช่วยเลย ช่วยจันกันเพื่อพอได้แหละ ของเจ้าวัดรางวัลใหญ่เนี่ย ใส่วอนมั่งบงมั่งใส่ครบ รัดคดกันยัง ได้โยมนะ วันที่ 30 มกรา เดี๋ยวไปจดไว้ให้ จาน ขานี้ ขานี้ เรื่องขานี้ ก็แค่นั้น ไปจดไว้ที่ไปนายเต็งไป จอย วันที่ 30 มกรา นายห้างคอยบุญสวด ครับ จดไว้ตรงน้อย แต่ด้านไป คิวบุกกวน จดไว้ก่อน จดเนี่ย วันที่ 30 มกราคอยนายห้างราบุญสวด จดแล้ว ครับ เรียบร้อย จดไว้แล้ว อัน ถ้าตึกไอ้ไรกับตู้ไม่ได้ จดไว้แล้ว อัน ถ้าตึกไอ้ไรกับตู้ไม่ได้ใจอย่างนี้กู ติดแรงว่าดักใจแล้ว ไปแล้ว รับเลยเถอะ อัน รอ ออดไหนอ่ะ อ๋อ นายก อ๋อ จ้า จ้า ใครนี่รองเหรอ อ๋อ รองนายก ออดเมื่อกันจื่อจำไม่ได้ อ๋อ รองออด จ้า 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 แล้วจ้าว่านายกอันนี้ ร้อย ท่านรองเป็นปลื้มมากอะโยม อยู่ที่วัด 30 30 ติดของนายห้างคอยเสร็จแล้ว ก็ไปตรวจสอบโยมนิว บนวัดดอนยานะโยมนะ อาตมาไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ขึ้นไม่ได้ โยมคอยก็ดีกับอาตมานะ บนวัดดอนยานะ ฮะ 1,800 เนาะ ได้ไปโยม ได้ไป โอ้ การเนี้ยได้ไป ได้ไป ไม่ แล้วจอย โห เตะหมากไว้ก่อน ถ้าดูคนนี่ยืนหมากก็ไม่ได้ควร นะดิ ครับ มึงกดเบอร์โทรศัพท์โทรเข้า ติดโทรเข้าสายแรกกันที จอย กูทำถูกแล้ว อ๋อ หนุกแล้วอาจารย์เรา เรารู้ดังไหม เราควักเลย ติดไม่ติดก็ควักเลยคน ไม่ได้ยินเลย
บริการรับฝากหมายเลขโทรกลับ
ควักไปที่ใครอย่าโยม อ๋อ คอย ไม่รู้เมียน้อยนายห้างคอยไหมอันนี้ มึงแลเอิ้นตี้ เมียน้อยแกน้อย ว่าแกตื้อธรรมะ อ๋อ อัน จ้ากดผิด จ้าโตเบอร์นายห้างรัฐเล่น รับน้อยรัฐเรา กดเอิ้นตี้ น้อยกดเอิ้น กดเอิ้น กูแล ตึนกว้างให้ดี ตึนแลเบอร์เนี้ย ตุนเลยคนเดียว กูแล จะกลายติดแค่นายห้างใจ ไม่ไกลว่างกัน คนซื้อโตตั้ง ของ กว้างแล กว้างแล นายห้างไอ้ขี่รถไฟอยู่ไหม
ฮัลโหล นี่นายห้างคอยมาแล้วโยม เนี่ยอาตมานะ พอดีอาตมาโทรมาว่าวันที่ 30 ไม่ได้ไป พอดีเสียงแห้งช่วงนี้เลย เนี่ยลูกมาพาไปนอนโรงพยาบาล 4 คืน ขอบคุณวัดเขาชานะโยมนะ เอาละ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้
ไม่เสียงเลยนะ แห้งเร็วเสียงกว่าป้า ของเตะแป้งไว้ก่อนนะคนเรา ทำได้อย่าง ไม่ได้แกติดมาแล้วตัวจำตัว เฮ้ย แม่ติดแม่ปากหนังเลย รับได้สักตัวอย่าพูดเครื่องป่านนี้ โล 30 ไม่ว่างแล้วโยมเออ แต่ติดของท่านรองนายก รองออด ที่เขาให้ตั้ง 1,800 ไม่ว่าง ไม่ว่าง จาน จาน บนวัดอื่นนะ ฮะ ใครนี่ ฮะ อ๋อ ใคร อ๋อ อ๋อ รองออดเป็นพระโยม บอกเลิกอะ ไอ้โอ้โห คน เรียบร้อยแล้ว 1,800 ก็จูน 300 ก็กว้าว เรียบร้อยแล้ว ได้ไตกูว่า กูทุ่มแล้วโน่นหมดกันก็ไปไตอยู่เนี่ยกลางมา เคยเลี้ยงนกคุ้มว่าเนี่ยมัน
เณรนุ้ย มึงโทรบอกโยมก้อยทีว่ากูว่าง โทรให้ทีดิ
เสียงแห้งโทรไม่รอ
ตายโหง
รีบฝากธนาคารไว้เยอะเลย
ยา ไว้เช็คสมบัติ เสื้อผ้าเสื้อแพทกูพาหมดเลย มึงใส่เปล่าเลยมา ใส่กูไปนี่ ใส่ยังอยู่จุดเดียวตอนนี้ อ๋อ ออกจากบ้านไปทำงานก่อสร้าง 15 วัน เหลือเบี้ยมาเจ๊ 1,731 บาทถ้วน พอมาถึงมึงว่าจัด แม่ยายไปศูนย์ แม่ยายไปไหน เถียงเมียว่าแม่ยายไปนอนงานศพก็ 2 คืน กูดีใจเปรต ที่จริงไม่นี่เมียอันพาแม่ยายขึ้นไปนอนบนเซิง เซิงน้อย เซิงหลังคาบ้านเรามันเป็นหนัง ถึงเสร็จแล้วมันมีเซิงนะ ถึงมันดับไม้ให้แม่มันนอน อ๋อ กูไม่แจ้นี่ด้วยความห่วงเมีย กลับมาถึงอาบน้ำชามหนึ่ง กินข้าวขันหนึ่ง ทำงานเลย ไอ้ไรอาบน้ำชามกินข้าวขัน แขบมัวมันแล้ว พาชามไปตักน้ำอาบ ตักข้าวใส่ขัน มึงเอาสบู่มาหน่อโยกู พาลูกแกงไปถูตัวโย แขบครันแล้ว ทีนี้โดยทำพรือแล้วด้วยความที่แขบ กูพอทำงานกับเมียกำลังหนุกๆ พอดี แม่ยายก็ดีแกยอบเลยอยู่บนเซิงเด้อ ทีนี้แกพ่อตาตายแล้วปีแล้ว ทีนี้ถ้าแกนึกหนุกขึ้นกันแล้วแกกันนี่ พอเห็นกูทำงาน แกทำขึ้นกันแล้ว แกทำกับไหร พอดีลุงรัฐเลยตัดกล้วยน้ำว้าแก่ไปแขวนไว้ให้เครือนึง รัฐไหน รัฐที่รับหนัง อ๋อ แกตัดอยู่กับหนัง แกตัดแกกล้วยน้ำว้าแก่ไปแขวนไว้เครือ แม่ยายมึงทำงานกับกล้วย ในขณะที่กูกำลังหนุกกับเมีย แม่ยายก็กำลังหนุกกับกล้วย ไม่รู้แกหนุกลืมตัวว่าพรือไม้ด้านแยกแล้วลงดังพลึง กูตกใจกว่าน้องเอ้ย โจร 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 เมียว่าโจรพรือพี่นั้นเวอแม่นั้น ว่าแม่ได้เห็นนอนไก่จองอยู่ล่ะ แล้วแม่ได้นอนไก่จองอะ ก็กล้วยอันนี้กินไงอะ เปรตกลั้นกว่าป้า แต่กูนี่ปฏิญาณตนเลย ชาตินี้ไอ้ไรที่เข้ากับกล้วยกูไม่แตะต้อง กูไม่กินเลย แกงลูกกล้วย กล้วยทอด กล้วยอะไรกูไม่กิน ไซไม่กินกล้วย กูถือว่าพ่อตากู อ้าว แกมีพระคุณต่อกู ถือว่ากล้วยอันพ่อตามึงอะ กูไม่กินเลยคำว่ากล้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงลำบาก ไปไหนแล้วแม่ยายมึง ตายแล้ว ตายแล้ว ปลัดอันนี้ตายพ้น อัน มึงว่าตอนที่พิมพ์บัตร ที่พิมพ์บัตรงานศพว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่ตึง อายุ 67 ตายด้วยลูกกล้วยปักใน รูปเปรตอะไร อันเนอะ ว่าหนุกเผาทั้งกล้วยทั้งแกน ลำบาก เพราะฉะนั้นเรียบร้อยแม่ ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว ได้ยินโย ดันละมาดันดี ตี 3 ตี 4 ละปลุกชีมาดัน ดันละมาดันเกลี้ยง เอ้า ดันละมาดันเกลี้ยง พ่อหลวงเนียงชีกลางวัน ตายโหงกันสักทีแล้ว ดูดูโกรธ ดูดูโกรธ มันแรงเข้าไปแล้ว คนเราแม่เอ้ย ไปทำ ไปนักเลงแล้ว กูมต้นแม่ ดันละมาดันดืน ฤๅษีถือปืนออกมายืนรูดดัน ดันละมาดันโดง ให้ยิงให้ตายโหงและใส่โลงกลางวัน ป่าได้ร้อย ดันละมาดันดอย จะบอกนายห้างก้อยเป็นเจ้าภาพสวดกัน ตายแล้วไม่ขาดทุน เอ้า เอ้า ตายแล้วไม่ขาดทุน แล้วพาไปเผาวัดโนนข้างบ้านกัน แต่ตายว่า เอ้ ดูกับแควนคลับเรา อ้าว ตายไปแล้ว นกแกกูตรงนี้ นายนุ่นเลยยกขึ้นมาที่บอกมันเสียที ยกขึ้นมาดิ ให้ยัง มึงแลกันเลยนกกาลเทศะการทำเลย มึงรู้มาแต่ไหนว่ากูร้องเพลง มึงเตรียมมากูเหลืองก่อน มึงรู้มาแต่ไหน มึงรู้มาแต่ไหน แต่มึงแต่ไหน แหลงเลยไหม ไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยว ใจที่ไม่รักเพื่อนแล้วอะ ฮะ ที่มีคนใหม่ก็บอก เพื่อนไม่ใช่ว่าอะไรที่ ที่ไม่รักเพื่อนแล้วที่มี กูยิงนะที่นี่ มาก็เปิดแล้ว มึงอย่ามามั่วนะนายด้วยนะ กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย
แล้ว
มันไม่ขี้คร้านนี่ลูก มีงานวางานวัด จัดขึ้นทุกที อีน้ำฝนมันขายของ ใครไปใครมาก็เอ็นดูสงสารช่วยกันซื้อ ได้เบี้ยเหลือครันแล้ว โบราณว่าแล้วใช่ไหมลูก นายบองหลา ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
ใช่ ชาติอย่าไปเพื่อเรื่อยเลย
คำได้จนต่อไปนะ จนจนบรรลัยเลยก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย
ไม่รวยก็จำปรือโยนเหมือนกัน ป้าป้าไปเลย ไม่ติดจำปรือ
ใช่ แต่ไม่เอาตัวอย่างคนดีอะลูก เธอเลยนำคนนะ รู้จักอดออม
คนเราต้องรู้จักเก็บออมนะจ๊ะพี่พูน
ตุ๊ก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  น้องแหลงถูกถูกจริง พี่ถือว่าเป็นคนที่รู้จัก วันตั้งกากาโยไม่มากที แต่ว่าน้องนั้นเก่ง
เก่งนักหนาครับโย ได้ไก่เปรตนี้ ผมเกลียดนะโย
พี่พูนนี่อยู่ในคุณธรรม อยู่ในความดีนะคะ
ก็
พี่พูน
ครับ
ชอบของขลังด้วยเหรอ
อ๋อ มันชอบแหละ พูนรูปพระรูปเริ่มชอบนักหนาแหละ
สักอะไรไว้ที่กลางหลังล่ะคะ ที่เป็นวงอะ
หลวงพ่อเกลื่อนเลย เนี่ยอุบาทว์ขึ้นแล้วปะ
อะไรนะคะพี่บองหลา
หลวงพ่อเกลื่อนก็ไอ้พูน
หลวงพ่อเกลื่อนนี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
ยกมือไหว้สักทีนะ ให้พอของขึ้นให้พอปองก็แล้วกันอยู่ไม่ติดนี่ ของเขา
หลวงพ่อเกลื่อนอยู่ไหนอะ
จำอยู่ติดเนื้อวัดสังฆังเนื้อ หลวงพ่อเกลื่อนวัดสังฆังก็
แล้วฉันอะไรบ้างอะคะ
ฉันสีมาทุกเช้านะ ไม่ฉันไม่รำกันอยู่ไม่ติด มึงแหลงอันนี้นะบองหลาเนี่ย กุยโบโหขึ้นหาป่านนี้อัน
โบโหก็ไม่ได้ กูร้านหัว กูลิ้นหูตลาด
อันนำดับเรื่องอีรบกันในวัดแล้ว ก็แหลงให้ออมเบี้ยให้ออมเงิน
ไม่ได้ออมเบี้ยได้ใช้ก็ไม่พอเศรษฐกิจดูนี่ ว่าป้าไปดิ
กัดไปรู้จักอดออมมั่งกำได้เหลือคนเราวันนี่ กูไม้งานก็ไม่ได้ทำ ยางก็ไม่ได้ตัด
มาพรื้อยาง ถ้ามึงไม่ได้ตัดยางก็ไปตัดยางกูก็ได้นะ ตัดยางจ้างกู
นี่
เออ
ต่อดอย
ต่อกูออกนู่นนะ
อ๋อ ยางจ้างมึง
เออ ก็จ้างกูอยู่ระหว่างนี้ มันได้กูออก กูให้มึงตัดเลย นี่ไปโม้นักหนา
เหตุไฉนนายบองหลาไม่ตัดเองอะ เก็บเงินเก็บทองไว้ส่งลูกเรียน
ขี้คร้าน เกิดไปแล้วทำเอามั่ง ไม่ตากันแล้ว ไม่เรียนกันแล้ว ก็รอดปาก
คือพ่ออีสอนให้เธอได้ฟังเลยลูก ว่าการออมเงินนี่ธนาคารชาติเขาส่งเสริม ที่แหลงเรื่องธนาคารชาตินี่เข้าใจไหม
ธนาคารชาติ
เออ
ธนาคารชาติ ชาติหน้า ชาตินี้ ชาติหน้า
ชาตินี่ธนาคารแห่งประเทศไทย เขาเป็นห่วงประชาชน ไม่อยากให้ประชาชนมีปัญหาทางด้านการเงิน เข้าใจไหมที่พ่อได้พูดนี่ และตัวอย่างอีน้ำฝนถ้าเหลือเบี้ยแล้ว พระเจ้าท่านทรงสอนไว้แล้วว่าคนเราให้อยู่ด้วยความพอดี ให้ทุกคนเดินสายกลาง
ได้ เด็กๆ ครับ แต่ทำไมพระพุทธเจ้าเดินได้ ทำไมเราจะกันสายกลางกันนี่ อยู่กับตายโหงจัด ไปลองแลจ้ะ
มันปาน
ถึงบนปานกันนี่ ทำได้ตายอันนี้
คือก็บอกแล้วว่าอยู่ด้วยความพอดี ใช้จ่ายอย่างประหยัดอดออม เข้าใจไหมลูก เตรียมอยู่นี่ เราอย่าให้ฟุ่มเฟือยเรื่องเงินเรื่องทอง ใช้จ่ายด้วยความประหยัด เตรียมอยู่มันมีโฆษณาชวนเชื่อมาก หลอกบอกไอ้นู่นดีไอ้นั่นดี ซื้อซะดี มีความหมาย อันนี้จะไม่ดี แต่ทีนี้ถ้าเราตามโฆษณาซื้อกันตาย รถรุ่นใหม่ออกเราซื้อ ไอ้นู่นใหม่ออกซื้อ อันนี้มันลำบาก เราก็พ่อสอนให้ประหยัด
อาจารย์ก็แหลงถูกนะน้องนะ
ค่ะ
ครับ ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
ครับ น้อง
ค่ะ
ครับ ครับ ก็ไม่ได้เลยทีครับแล้วเหรอ จีบเด็กกันนะกูรู้
ป้า นี่นายบองหลานี่ติดหนี้ก็ไม่ลูก ติดลุย อย่าไปติดก็ใจ กูปุ๋งไม่เกี่ยวเคย ธนาคารหมู่บ้านกู เบี้ยสัจจะกู นายทุนท้องถิ่นกู ธนาคารกู หมวกไอ้โบงกู อ๋อ กูเก่งนะ กูเก่งแหละ ของไอ้บองหลา พอยาลาเราก็ไม่กู้ว่างนี้ ไอ้ร้อยระเบิด ดอกแพงไหม ดอกไม่แพง ดอกไม่มากกันนะ ได้ดอกตะวันเผานะ ดอกไอ้ร้อย ดอกไม้จันทน์ ควันก็หูขาดกับกู อย่าบ้าไว้ ทีนี้การแต่ยังเบี้ยแล้วนี่เรารู้จักลงทุนเลยลูกนะ ลงทุนค้าขายก็ได้ ให้มันเดินมันต่อยอด จากมี 100 ได้เป็น 200 มี 200 ได้เป็น 2,000 ขึ้น ไอ้ไรเป็นขึ้นปรือ ยัง 100 ตั้งแต่ต่ำเหลือ 5 บาทอยู่นี่ ยังคิดแล อันนี้ก็อยู่จนอยู่เพราะไร อ๋อ อย่าดูถูกเลย กูวันถึงวัด เอาตาได้เปล่า ไม่เบี้ยจริงแหละ แต่ว่าตีเรือนโด ไม่สักบาทหนึ่ง โอ้ นึกว่ายัง ไม่ยังเบี้ยกูมาอยู่วัดเลย จริง ใช่ไหมทำงานมั่งอะล่ะ ทำไมได้
ก็งานมีตั้งเยอะแยะ เปิดร้านค้าก็ได้
เปิดแล้วร้านค้ารบกับเมีย เจ้าได้เจียงกัน
โกนุ้ย ครับ ไม่มีลูกเมีย ครับ แล้วเงินทองเอาไปไหนหมดล่ะ
เงินทองก็อยู่แบบนั้นเนี่ย ฝากธนาคารไว้ ฝากกับ ธ.ก.ส. ก็บอกว่าพอแล้วยกแล้วก็พาไปฝากที่อื่นแล้ว คิดแลหักนู่นหักนี่แล้วเหลือ เดือนหนึ่งแล้ว 700,000 2 เดือนล้านสี่ 2 เดือนล้านสี่
เมียไม่มี
ไม่เมีย โอ้ แล้วน่าเอ็นดูนี่ คนยังเบี้ยแล้วไม่เมียนี่นับกันเหนื่อย ก้องนับแต่ทวนนี่ เกตกี่ปีแล้วอะน้อง
47 ปีจ้ะ
ไอ้ยะ เณร
อันนู้นน้องกูว่านอนว่าไปดึกแล้ว
ไม่นอน
กินข้าวไปนัวกูหุงไว้แล้วนู้น
เดี๋ยวกินกับไอ้ไรนั่นหว่านั่น
กับข้าวลุยแกงหมู
ไม่กินกู
ไม่ทานข้าวเหรอ
ไม่ พี่ไม่กิน คันค่ำแล้วเปล่าแล้วไม่กินแล้ว ทำไมเลย แล้วถึงน้องเกตอายุเท่าใดก็
47 จ้ะ แล้วโกนุ้ยล่ะ
กี่ปีก็ถึงกู
รอดชีวิต
ให้เลยเลย หึงจ้าเลย
ไม่รู้คือหึงจ้าปรือ
เกตเนี่ยไปควังนะ กายมาเอาใบตองแห้ง ปัก
ชื่อโกนุ้ย
ครับ เกตค่ะ แต่ถึงวันนี้อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าว่าโกนุ้ยมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า คือพูด แต่พูดนี่ไม่ใช่พูดกับว่าเมาเลย ไม่ใช่เมาเลย คือหัวใจมันเรียกร้อง หัวใจมันบังคับ แต่โกนุ้ยก็มาเห็นเกต โกนุ้ยก็มีความหวังนะ หวังอยากที่จะได้เกตไปช่วยนั่งเคียงข้าง เคียงบ่าเคียงไหล่ นับเบี้ยกับพี่
เหรอ
ครับ โกนุ้ยจริง ถึงแม้จะเป็นความหวังที่เลื่อนลอย แต่โกนุ้ยก็มีเนื้อความ ความหมาย ความมั่นใจ ที่จะอยู่ในความหวังนั้นนะเกต ค่ะ ครับ นะเกตนะ ค่ะ ครับ ถึงไปไหม ชีวิตโกนุ้ยเที่ยวไม่ได้เก้าหลักอยู่นานเนี่ย ถ้าสมมติน้องเกตได้กับพี่ ชีวิตพี่ได้เก้าหลักสักที
ถูกนะ เก้าหลัก ถือดอกบัวไปดอกหนึ่งกัน ได้เก้าหลักแม่นนะ แล้วโกนุ้ยไม่รังเกียจเกตเหรอ
ไม่รังเกียจ
เงินทองที่เกตไปอยู่กินกับพี่นุ้ยก็ไม่ต่างอะไรกับคำพูดที่เขาว่าชุบมือเปิบ
ไม่พรือ ไม่มีปัญหา เบี้ยตังค์พี่จะไม่ยุ่งกันเลยกับของเกต แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งให้เกต ส่วนหนึ่งพี่เอาไว้ ชีวิตพี่ในเมื่อได้กับเกตต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
ถูก ส่วนหนึ่งเตรียมลูกเดือกขึ้นเบิ้ล ส่วนหนึ่งเตรียมลูกเดือกลงล่าง
นะเกตนะ
แล้วโกนุ้ยไม่นอนเหรอ
คืนนี้ถ้าหากว่าเกตไม่นอนนี่ โกก็คงไม่นอน
แล้วจะทำยังไง
คงจะนั่งละเมอถึงเกต อะไรประมาณนั้น
ว้า มากูขว้างกับขันน้ำนี่ได้ตาย
นะ เกต อย่าโกรธโกนะ
แล้วทำไมจับมือด้วย ปล่อยสิ
ไม่ปล่อยนี่
ปล่อย
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยฉันหยิก
นะ หยิกลงเลยนะ ครอบครัวบ้าตายเลย
ไอ้หนูนุ้ย
มันเกี่ยวกับเปื้อแล้วนี่ มันเหือก
แม่งข้องใจ